สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชัน XLOOKUP ในกรณีที่ข้อมูลอยู่คนละไฟล์กันนะครับ ฟังก์ชัน XLOOKUP นี้ไม่สามารถใช้ได้กับ Excel ทุกเวอร์ชันนะครับ ถ้าอยากจะทราบว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชัน XLOOKUP ได้หรือไม่ ก็ลองพิมพ์ในเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับ เท่ากับ XLOOKUP ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าคุณมีฟังก์ชัน XLOOKUP ในตัวอย่างผมมีข้อมูลอยู่สองสาขา แต่ละสาขาผมจะแยกไฟล์กัน ในไฟล์ XLOOKUP ไฟล์หนึ่งนี้ ผมจะเก็บข้อมูลสินค้าที่อยู่สาขาที่หนึ่ง ส่วนไฟล์ XLOOKUP ไฟล์สองตรงนี้ ผมจะเก็บสินค้าในสาขาที่สอง หลักๆก็จะมีข้อมูลที่เป็นคอลัมน์รหัส ชื่อสินค้า และก็คงคลัง ในสาขาสองนี้ผมได้สร้างเป็น table เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อว่า branch สอง กลับไปที่ไฟล์ที่หนึ่งนะครับ ผมยังไม่สร้างเป็น table ผมจะสร้าง table ก่อนนะครับ คลิกเซลล์ใดเซลล์หนึ่งในข้อมูล กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วก็กดตัว T หรือไปที่ Insert เลือก Table ก็ได้ อย่าลืมให้มีขีดถูกตรงคำว่า My Table as Header จะขึ้นเครื่องมือที่ชื่อว่า Table Design ขึ้นมา ผมตั้งชื่อ Table นี้ว่า Branch หนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ที่ไฟล์ที่หนึ่งคือสาขาหนึ่ง ผมอยากทราบว่าในสาขาที่สอง สินค้านี้จะคงคลังเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ วิธีการถ้าเกิดคุณต้องการจะทำ XLOOKUP หรือว่า VLOOKUP ข้ามไฟล์ อย่างแรกคือคุณต้องเปิดไฟล์ขึ้นมาทั้งสองไฟล์เลย ทั้งไฟล์ที่หนึ่งและก็ไฟล์ที่สองนะครับ เปิดมาแบบนี้เปิดทิ้งไว้เลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเปิดอยู่สองไฟล์แล้ว ผมชี้ที่ด้านล่างนะครับ ที่มีคำว่า Excel จะเห็นสองไฟล์นะครับ หรือไปที่เครื่องมือ View แล้วไปคลิกที่เครื่องมือ Switch Window เราสามารถ Switch หรือว่าสลับกันไปก็ได้นะครับ ว่าจะไปอยู่ที่ไฟล์หนึ่งหรือไฟล์สอง ตอนนี้ขีดถูกอยู่ตรงไฟล์หนึ่ง ผมไปคลิกไฟล์สองก็จะเปิดหน้าจอของไฟล์ที่สอง ผมสลับไปที่ไฟล์ที่หนึ่งนะครับ ไปที่ View เลือก Switch Window ไฟล์ที่หนึ่ง เราอยากทราบว่าสินค้านี้ในสาขาสองเหลือคงคลังเท่าไหร่ เท่ากับ XLOOKUP เจอชื่อฟังก์ชันแล้วกดปุ่มแท็บ พารามิเตอร์ตัวแรกก็คือ lookup value lookup value ก็คือคุณจะเอาข้อมูลไหนไปเปรียบเทียบล่ะ ผมก็บอกว่าเอารหัสก็คลิกในช่องรหัสตรงนี้นะครับ แล้วก็ comma lookup array หมายความว่าคุณเอารหัสนี้ไปค้นหาที่ไหน อันนี้เราต้องไปค้นหาในไฟล์ที่สองใช่ไหม ดังนั้นพอเราพิมพ์คอมมาเสร็จเราไปที่ view switch window ไปที่ไฟล์ที่สอง เรามาที่ไฟล์ที่สองแล้วนะครับคำว่า array คือกลุ่มข้อมูล เราจะเลือกทั้งคอลัมน์นี้ เอาเมาส์ชี้ที่ใต้ตัว A ไม่ใช่คลิกตัว A นะ ถ้าคลิกตัว A จะได้ทั้งคอลัมน์ ใต้ตัว A สังเกตดูเมาส์ pointer คลิกหนึ่งครั้ง สังเกตนะครับจะมีก้ามปูเล็กๆ xlookup ไฟล์สองคือชื่อไฟล์ และมีก้ามปูปิด ตามด้วย branch สองก็คือชื่อชีต ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ เป็นชื่อ table และก็ชื่อคอลัมน์ เราเอารหัสจากสาขาหนึ่งซึ่งอยู่อีกไฟล์หนึ่งมาเปรียบเทียบในคอลัมน์รหัสของอีกไฟล์หนึ่งหรือว่าอีก table หนึ่ง กดคอมมาจะขึ้นว่า return array ถ้านำมาเปรียบเทียบกันแล้ว แล้วตรงกัน เราจะเอาคอลัมน์ไหนไปแสดง ตอนนี้เรายังอยู่ในไฟล์สองอยู่นะครับ เราจะเอาคงคลังนะครับ เอาเมาส์ชี้เหมือนเดิมใต้ C สังเกตดูเมาส์ pointer ผมนะครับ คลิกคอลัมน์นี้ ชื่อไฟล์ ชื่อชีต และชื่อคอลัมน์เหมือนกัน คอมมา ถ้าไม่เจอล่ะ ผมจะบอกว่า not found นะครับ แล้วคอมมาอีกทีหนึ่ง เราจะเปรียบเทียบแบบ exact mode นะครับ ก็คือต้องตรงกัน รหัสต้องตรงกัน ไม่ได้เปรียบเทียบบางส่วน หรือว่าเปรียบเทียบแบบช่วง จะใส่ศูนย์ลงไป และวงเล็บปิด enter มันก็จะกลับมาที่ไฟล์ที่หนึ่ง หรือว่าสาขาที่หนึ่งนะครับ คำตอบได้มาแบบนี้ ไปตรวจคำตอบอีกรอบหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ ไม่เจอ ถูกต้องไหมครับ ไปที่ View Switch Window หนึ่งศูนย์สี่ ไม่มี บอกว่าไม่เจอนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอง หนึ่งศูนย์สอง สาม หนึ่งศูนย์สาม ห้า View Switch Window อ่ะ ถูกต้องนะครับ สอง สาม ห้า ที่เหลือก็คงถูกเหมือนกัน ผมจะทำการเซฟทั้งสองไฟล์เลยนะครับ ไฟล์ที่หนึ่งกดไฟล์แล้วก็เซฟ แล้วก็ปิดไป ไฟล์ที่สองกดเซฟ แล้วก็ปิดไป เปิดไฟล์ที่สองมาอีกรอบหนึ่ง แก้ตัวเลขนะครับ จากเลขสองเป็นเลขแปด ดูซิครับว่าเวลาเราเปิดไฟล์ที่หนึ่งมันจะเป็นแปดเหมือนกันไหม ผมไปเซฟนะครับ ให้ข้อสังเกตแบบนี้นิดนะครับ ถ้าเกิดคุณปิดไปแล้วทั้งสองไฟล์ แล้วคุณไปเปิดไฟล์ที่หนึ่ง มันจะถามว่าต้องการอัปเดตไหม หรือว่า Don't update ถ้าคุณกดปุ่ม Don't update ตัวเลขก็จะไม่เปลี่ยน เอาใหม่นะครับ ผมเปิดไฟล์ที่หนึ่ง แล้วผมไปเลือกอัปเดต แบบนี้มันจะ error วิธีการแก้คุณไปที่ไฟล์ แล้วก็เปิดไฟล์ที่สองขึ้นมา เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับไปดูที่ไฟล์ที่หนึ่ง View Switch Window กลับไปที่ไฟล์ที่หนึ่งนะครับคำตอบจะถูกต้อง เมื่อฉันปิดไฟล์ไปแล้วแล้วเปิดไฟล์มาใหม่แล้วมัน error ก็ทำการเปิดทั้งสองไฟล์ขึ้นมา เดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ส่วนฟังก์ชัน xlookup ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ View Switch Window หลักการเหมือนกันทุกอย่าง หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ผมก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ